สวัสดีครับวันนี้มาฟังเสียงนกเขาใหญ่เจ้ากุหลาบ ฝึกวันแรกนะครับ ว่าจะมีหมานหรือเปล่านะครับตอนนี้นกป่า เข้ามาใกล้แล้วนะครับ ก็ผ่านไปยก ที่หนึ่งยกที่สองแล้วนะครับอันนี้ยกที่สามครับ เพราะว่าออกมาฝึกตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้านะครับ ตอนนี้ก็เก้าโมงแล้วนะครับ คอยดูว่าจะมีนกป่า กล้าเข้ามารวมต้นไหม ก็ยกแรกก็เข้ามารวมแล้วนะครับแต่เป็นลูกนก ก็ เจ้ากุหลาบก็ทั้งคูทั้งเรียก ก็ไม่เหยียบนะครับ เดี๋ยวคอยมาดูยกที่สามครับ เมื่อกี้ได้ยินนกป่าคูอยู่ข้างๆแต่ไม่เข้านะครับยังไม่เข้า ยังไม่เข้ารวมต้น มีนก เห็นลูกนกอยู่สี่สามสี่ตัวนะครับลูกนก นี่ก็ลูกลูกนกเหมือนกันกำลังร้องอยู่นะครับ เสียงเล็กอ่ะสองกุก อันนี้ลูกนกนะครับ นี่สองกุกนะครับลูกนก เห็นตอนผมเห็นตอน เห็นรังแต่ว่าตอนนั้นเขาบินแล้วนะครับเสียดายไม่ได้มาเห็นในตอนที่เขา ตอนที่แม่เขากำลังป้อนนะครับ ก็เลยมาเห็นตอนเขาบินแล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วคอยต่อเอาก็ได้นะครับ ฟังเจ้ากุหลาบร้องนะครับเสียงใหญ่ เนี่ยนกป่าอยู่อีกหนึ่งตัวนะครับต้นตราดครับ เป็นแปลงนางผมเองครับ มีแต่ต้นสูงสูงนะครับแถวนี้ มีต้นนี้ก็ ต้นเดียวนะครับต้นสะเดา พอที่จะฝึกนก ได้นะครับ นกป่าที่ไม่เข้าคือนกป่าที่ คุมถิ่นก็คือพ่อของ พ่อของลูกนกนะครับ เห็นนกลูกนกใกล้มาบินมาใกล้นกต่อก็ พยายามคู คูไม่ให้นก ไม่ให้ลูกนกบินเข้ามาใกล้นกนกปึกนะครับ ไล่กันไปแล้วนะครับนู่นไล่กันไปแล้วครับ ประมาณนี้แหละครับ นกที่คุมถิ่นนะครับก็คือเป็น เรียก เรียกแล้วครับเจ้ากุหลาบเรียกแล้ว ก็ถือว่าผ่านนะครับฝึกวันแรกนะครับ ตัวอื่นฝึกเป็นเดือนแล้วยังไม่ผ่าน นี่นี่นี่ใกล้เข้ามาแล้วครับตีตะไลเข้ามาแล้ว เดี๋ยวได้เข้าเลยครับอยู่ไม่ได้หรอก มาแล้วครับมาแล้วหนึ่งตัวครับ เข้ามาแล้วหนึ่งตัวครับเข้าแล้ว เข้าแล้วครับ อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ คูแล้วครับเจ้ากุหลาบคูแล้ว อู้เจ้าลิวเกม เจ้าลิวเกมอยู่ไม่ได้แล้วเจ้าลิวเกมเจ้าทินเลยครับตัวนี้ ต่อยากมากครับตัวนี้ อู้ คูด้วย เจ้ากุหลาบทั้งคูทั้งเรียกเลย อืมเจ้ากุหลาบโอ้ ลิวเกมตัวนี้เจ้าทินเลยนะครับ ต่อยากมากสายเหนียวเลยตัวนี้ เอาจะบินออกแล้วครับจะบินออกแล้วครับ เสียงสุนัขเห่านะครับ ไม่รู้เห่าอะไรด้านหลังนะครับ โอ้ไม่กล้าสู้แล้วครับ เจ้าลิวแกมไม่กล้าสู้กับเจ้ากุหลาบแล้วครับ นี่แหละตัวเหนียวเลยนะครับตัวเหนียว คูแล้วนะครับ คูทนด้วย เจ้ากุหลาบคูทน ผมใส่อยู่ด้านล่างนะครับโอ้คูเยอะเลย ฝั่งนี้นกป่าก็ไล่มานะครับ ไล่กันมาสองสามตัวนะครับ มันมากเลยครับ แบ่งๆให้ ไล่กันกับไปนู่นแล้วสองตัวนู่น ตัวนี้ตัวนี้คุมเลยนะครับหลิวแกมนะครับ อยู่ข้างซ้ายมือนะครับ บนยอดนะครับซ้ายมือนะครับกิ่งด้านซ้าย อืมไม่กล้าลง นี่แหละ โอ้ไล่กันไปนู่นอีกแล้วโอ้นกเยอะครับวันนี้นกเยอะ ทุ่งนาของผมเองนะครับทุ่งนาของพ่อแม่ผมเองนะครับ นี่ลิวแกมหันหน้ากลับคืนแล้ว ตัวนี้ตัวตัวหมานโอ้ไม่ใช่ ตัวเหนียวเลยนะครับอาจารย์ ตัวเหนียวเลย ถ้าได้ตัวนี้นกอาจจะโตง่ายนะครับ เอา สู้เลยเจ้ากุหลาบสู้ เรียกแล้วทั้งเรียกทั้งคูครับ แต่เจ้างดงามเขาเขาจะเรียกอย่างเดียวเขาไม่ค่อยคูนะครับ ถ้าถ้าเทียบกับเจ้างดงามนะ แต่เจ้างดงามเขาจะคูเฉพาะนกที่มาใกล้พะเนียด เอาโยนแล้วทั้งโยนทั้งเรียกทั้งคูแล้วตอนนี้ สามสาวแล้วครับ ลุ้นให้เจ้าลิวแกมเหยียบนะครับ อืมบินออกแล้วครับเห็นนั่น ไม่กล้าครับไม่สู้นกปึกเลย ไม่กล้าเข้าใกล้พะเนียดเลยไม่กล้าเข้าใกล้เจ้ากุหลาบเลย ห่วงตัวเมียนะครับห่วงตัวเมียแล้วก็ห่วง ลูกที่เขาเลี้ยงด้วยนะครับ เกือบแล้วเจ้ากุหลาบฝึกวันแรก เกือบมีหมาแล้วครับ เดี๋ยวคอยมาติดตามครับเมื่อกี้ไล่กันอยู่แถวนี้สี่ตัว เมื่อกี้ไล่กันอยู่สี่ตัวครับสองคู่ อาจจะได้ยินนกฝึกใหม่ก็เลยเสียงแปลกนะครับก็เลยไล่ เขาไล่ดีนะครับ ผ่านแล้วผมให้ผ่านนะครับ เจ้าสองหมื่นของผมผ่านแล้วครับอาจารย์ <laughs> เออ หัวเราะออกเลยนะครับ อายุกรงสิบเดือนเท่านั้นเองนะครับ ผมเอามาฝึก ก็อยู่ไม่ได้ครับ คึกมากเลย คูตั้งแต่สามเดือนแล้วก็คูมาตลอดเลย คูนกทุกตัวที่อยู่ในบ้าน อ้าว ฝึกวันแรก เกือบแหกหมานแล้วครับ กดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับ อาจจะได้ชม คลิปดีๆ คลิปมันๆให้ ท่านอาจารย์และท่าน เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ นกป่าสองกุกและก็ลิวเกม เข้ามาแล้ว นี่ตัวหนึ่งอยู่ต้นนี้นะครับ ต้น อยู่ใกล้ๆ เจ้ากุหลาบนี่เองนะครับ แต่มันมีเจ้าหลิวเกมคุมไว้นะครับ คูคูไม่ให้เข้าใกล้ นกปึกนะครับ